เสียดายเนาะตัวเองนี่ไงพิพิธภัณฑ์ตัวเอง
ใช่นี่ไงเข้าไปดู
ชื่อว่าจวนผู้ว่าราชการหลังเก่าอู้ว้าวสวยจัง ขนาดหลังเก่านี่ใหม่เลย มีบิ๊กฟุต
อุ้ยสวยมากเลย
หยุดวันจันทร์อังคารและวันนักขัตฤกษ์
คิดถึงไอ้นั่นเลยอ่ะโรงพยาบาลอภัยภูเบศรที่เขาทำสไตล์เนี้ย
จวนผู้ว่า ตัวเองถ่ายตรง
ใช่ นี่คือจวนผู้ว่าจังหวัดนครพนมหลังเก่าเขาเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ เซ็นเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ 16 January
กดหยิบกระดุมก่อน
กระดุมคืออะไรอ่ะอ๋อหยิบแล้วเข้าไปเหรอหรือยังไง
ก่อนเข้าชม ว่าเราอายุเท่าไหร่ไงคนที่มาเข้าชมก็ทำสถิติไว้
อ๋อ
หยิบแล้วใส่ไปในนี้
นี
3 คน 3 กระดุม่นะ It is กระดุม
yes
for the 60 up
เอาตัวเองไม่หยิบอันนี้เหรอเนี่ย
60 ก็ใส่นะ
<laughs> หมดไส้เหรอจ๊ะ
60 up 3 60 up people
อ๋อ สีเหลืองเหรอหรือสีอะไรอ่ะสีอะไรอ่ะ
เล็กกระจ้อยร่อยยิ่งแก่ยิ่งเล็กไงตัวสั้นลง
สีอะไรไม่รู้ก็
สีมุก แต่ถ้า59ลงก็จะส้ม
คำชี้แจงโอ้ย
ลงชื่อหน่อย อันดับที่92
เข้าใจเล่นนะโจรผู้ว่า
93 94 16 แจง
โอ้ยวันคุณครูพอดีเลย
022
โอ้เพื่อนเรามาทำหน้าที่
16
โอ้โหนี่ประวัติ ผู้ว่าที่ พำนักที่จวนหลังใหม่อ๋ออันนั้นหลังใหม่อ๋อเขาแบ่งด้วยมีหลังเก่ากับหลังใหม่
สถานที่ราชการและบ้านพักที่ท่านสร้างและดำรงตำแหน่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม ครั้งเก่านะคะหมายเลขที่1ก็จะเป็นศาลากลางจังหวัดนครพนมหลังเก่า หมายเลขที่2เป็นจวนผู้ว่าราชการจังหวัดหลังเก่า จวนก็ยังงามนะ ภาพหมายเลขที่3ค่ะ
อะไรนะ
เป็น ที่ว่าการอำเภอเมืองนครพนมอันที่4ก็เป็นบ้านพักปลัดจังหวัด ดูดีเนาะ
ปลัดจังหวัดดูดีกว่าสรรพากรอีก
อันที่5บ้านพักสรรพากรจังหวัดนะคะ อำเภอเดือดร้อนร้อนใจมาก อันที่ 6 บ้านพักคลังจังหวัด อันที่ 7 อาคารเรียนปิยมหาราชาลัย อันที่ 8 อันนี้เรือนจำจังหวัดค่ะ
จบข่าว ไหนมีเพลงให้กดเพลงริมฝั่งโขง อ่ะมันไม่มีไฟแล้วว่ามันดับไปแล้วว่า เนี่ยเขาบอกว่ากดปุ่มเพื่อรับฟังเพลงอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ
พัดลม
พัดลม
ติดอยู่นี่
แต่ไฟไม่ติดแล้วเสียแล้ว
อืม ใช่
นี่คือชั้นสองของจวนผู้ว่าหลังเก่า มีห้องนอน เตียงสมัยก่อนเขาทำมุ้งแบบนี้ด้วย โต๊ะสวย โต๊ะเครื่องแป้ง
ห้อง 6 คืนประทับแรม นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในจังหวัดนครพนม ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 พฤศจิกายน 2498 พระราชจริยวัตรอันงดงามทั้งสองพระองค์ที่พระราชทานพระเมตตาแก่พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ยังเป็นเรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาจนทุกวันนี้ และในคืนวันที่ 12 ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ทรงได้ประทับแรมณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังนี้ ซึ่งเป็นคืนประทับแรมที่จะอยู่ในความทรงจำของชาวนครพนมตลอดไปค่ะ
ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยนะคะได้
แล้วก็ดู
ครับครับได้ครับ
ไหมคะ
เจริญมาก
ค่ะ
เหมือนเป็นเมือง
เชิญ
เวทมาทางนี้
เป็นด่าน
เริ่ม
ติดต่อเนาะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ คงจะมีความเจริญไป อีก
อืม
หลังจากโควิด
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ดูสงบ
วิธีการจองที่พักจองเองพักเองใช่ไหมคะ
ครับ
จองเองพักเอง
นะครับตรงนี้พักเองใช่
หนูถามเป็นตัวเลขกลมๆได้ไหมคะว่าตัว spending ที่เราจ่ายต่อทริปอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อท่าน ตัวเลขอยู่น่าจะสักเท่าไหร่
รวมค่าอาหารด้วยนะ
ค่ะค่ะค่ะ
3 วันเลยเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
ค่าที่พัก40,000 กว่า3 คน ค่าอาหารวันละพันเนาะ3 คืน 2,000 7,000 หารอะไรก็คน2,000
อ่าคนละ2,000
โดยเฉลี่ย
แต่ยังไม่ได้น้ำมันค่าน้ำมันรถอะไรเนี่ยเรายังไม่ได้
นี่ค่าน้ำมันค่าเดินทาง
ก่อนมาเคยมานครพนมไหมคะ
แต่นี่
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
อ๋อครั้งแรก
แต่เป็นความตั้งใจตั้งเลยว่าต้องมาให้ได้ใช่ไหมคะ
ตั้งใจแล้วว่าจะมาให้ได้
และแหล่งดึงดูดคือพระธาตุแล้วก็สามารถไปต่อสกลนครได้ด้วยเรื่องของสายบุญเรื่องของพระ
ครับ
ไปก็ร่วมใช้
ก็ประมาณนั้นนะแล้วก็อยากมาชมแม่น้ำโขงด้วยเพราะเคยไปที่ตรงไหนด้วยตัวเอง
จริงๆทาง ครับ
เชียงคาน
เชียงคานนะแห้งมากเลย
เชียงคาน
ไม่เหมือนกันเนาะ
ตกใจ
ครับ
ตกใจแล้วก็จะมาดูที่นี่มันจะแห้งมาก
ใช่เป็นจุดเด่น
จริงๆแล้วโดยปกติก็จะเที่ยวทางด้านเหนือซะมากกว่า
ในสายตานักท่องเที่ยว
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเป็นเมืองสงบแล้วก็วัดที่เราคุยกันมานี่วัดจะอยู่ติด
ทางด้านอีสาน
วัดมหาธาตุวัดองค์การ
แม่น้ำโขง คือ
อืม
ทุกวัดเลยนะ
ทุกจุดทุกจุดทุกจุดเลยสวย
งดงาม
ครับ
ค่ะ
มากฝรั่งน่าจะชอบเนาะ
ค่ะ
เมื่อคืนก็เห็นฝรั่งก็มานั่งดูที่เขาบวงสรวงเนี่ยนั่งจนจบด้วยนะฝรั่งอ่ะ
อืม อ๋อ
เออที่มาบวงสรวงเออในนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องบวงสรวงแต่ว่าไปดูมัน
แก่ๆใช่
ไปดูบางคน
มีความหมายว่าอะไรบ้างก็เราก็ไม่รู้เนาะ
ก็ขอพรอะไรขององค์พระค่ะ
เป็นวันอะไรเหรอคะที่มี
เมื่อวานเขาน่าจะแก้บนค่ะ
ได้ตลอดเลยค่ะ
อ๋อเป็นวันแก้บน
อ๋อเหรอ
เขาแก้บน
เราก็ไม่เคยกล้าเข้าไป
เห็น
อืมอืม
หนูไป
แทรกแซงมากไป
อืม
สัมภาษณ์เห็นเขาบอกว่ามี
ดู
บุคคลภายนอกได้นะคะ
เกือบทุกวัน
อ๋อคนมาแก้บนเหรอคะ
นั่นน่ะสิ
คนมาแก้บน
เห็นศิลปะของพวกเรางดงามเนาะคนไทยนี่แบบฝีมือ
อืม
ใช่
นะ
แต่เขาเปิดโอกาสให้คนเข้าร่วมได้ค่ะ
ครับ
เข้าชมได้
คือ
ใช่
ฟังได้ร่วมสวดกับเขาได้
เออเราไม่รู้ที่มาที่ไปก็ไม่กล้าแทรกแซงเนาะ
เห็นคนทั่วไปนั่งก็เลยเข้าเราไปนั่งกับเขา
ได้แต่ชม
อ่า
เขาก็จะประกาศเชิญชวนอยู่ค่ะว่า
ครับ
แล้วนี่ทำวิจัยในแง่อะไรคะมาจาก
ได้
หนูทำเรื่องท่องเที่ยวหนูอยู่มอเกษตรค่ะ
ม
อ๋อ
อ๋อเกษตรกรุงเทพ
ที่
หนูอยู่ศรีราชา
ศรีราชา
อ๋อ
วิทยาเขต
อ๋อ
ศรีราชา
ศรีราชาค่ะ
อืม
อ๋อแล้วเดินทางมาเหรอคะ
แต่ว่า ค่ะเดินทางมาแต่ว่าหนูบินมานะคะบิน
ค่ะ
อืมอืมอืม
มาแล้วก็มาใช้รถในพื้นที่
ครับ
แล้วก็ตะเวนดูประเมินพื้นที่ตัวศักยภาพพอดีได้ทุนวิจัย
อืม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 
เรื่องของการยกระดับตัวนครพนมเขาจะเป็นต้นแบบในเมืองความสุขอย่างเงี้ยค่ะว่าตัว
อืม
อืม
Product เขาจะพุ่ง
แต่เขาใช้คำว่าที่สุดทุกอันเลยนะสุขที่สุดนครพนมอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเขา ค่ะเขาถูกจัดอันดับว่าเป็นเมืองที่มีความสุขที่สุด
อ๋อ
ของประเทศไทยเป็นอันดับหนึ่งค่ะอันดับ
อ๋อ ขนลุก ขนลุก
อืม
สองจะเป็นจังหวัดพังงาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหนูจะลงพังงากัน
ขนลุกน้องเชื่อฟังยังขนลุกเลยนะคะมาได้ข้อมูล
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็เลยลองมาดูประเมินพื้นที่แล้วก็สัมภาษณ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ตายเรานึกว่าเขาทำสโลแกนให้มันแบบว่าเป็นโฆษณาให้น่าสนใจแต่จริงๆมันเป็นวิจัยว่าของเขามีความสุขจริงเนอะเออ
ใช่ใช่
คือพอทราบความจริงขนลุกเลยเห็นไหมเพราะมันคือของจริงไม่ใช่แบบว่าส
ใช่
<laughs>
ร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อ
ใช่ใช่ เรา
คิดว่า
ดึงดูดเนาะ
เริ่มรู้
เออเป้าหมายของเราที่เราคิดไว้นานว่าจะมามันเรารู้สึกโอเคเลยนะ
ที่สุดที่สุด
จ้
พอมันเป็นความจ
ค่ะ
า
ริงมันจะดูดีกว่าต่อความรู้สึกว่าไม่ได้สร้างเรื่องสร้างประโยคขึ้นมา
ค่ะ เขามี
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้น
เกณฑ์พวกเรื่องของอาชญากรรมจี้ปล้นความสุขของประชาชนคือเขาดูหลายมิตินะคะถึงเรียกว่าเป็นเมืองของความสุขแต่ว่าตัวสามที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคอนเทนต์ที่เล่าเรื่องเมืองว่ามีความสุขในเรื่องของธรรมะมีความสุขสุขที่สุดเรื่องธรรมะ
อ๋อ โอเค อืม
ธรรมชาติ
ธรรมชาติและ
ไม่ใช่
แล้วก็สุขภาพอาหารอะไรเงี้ยค่ะ
อีกอันหนึ่ง สุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ
อืม้
เนอะ
ค่ะทานปลาแม่น้ำโขงกันบ้างยังคะ
ทานปลาคังมาหน่อยแล้ว
เมื่อวานนี้
ค่ะจริงๆตอนนี้ถ้าที่หนูเก็บข้อมูลนะคะเขาจะนิยมปลาเผาะ
ครับ
โอ้ไม่รู้จัก
เหรอ
ค่ะลองสักเมนูหนึ่งจะ
ใช่เราสั่ง
เป็น
ได้
เป็นผักปลาเนื้ออ่อนนะคะ
เป็น
อ๋อวันนี้อ่อน
ใช่ลักษณะคล้ายปลาเนื้อ
มันตระกูล
อ๋อ
อ่อน
ตระกูลอ๋อประเภท
อยู่ในตระกูลปลา
แล้วในเมนูเขาจะเขียนว่าชื่อปลาผอบเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะลองถามที่
ใช่ใช่
อ๋อ
ร้านนะคะว่าน้องแนะนำเมนูหน่อยอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้
ครับ
เมนูปลาเผาะอะไรเงี้ยค่ะ
เขาทำหลายตัวอยู่ค่ะ
อืมอืมอืม
โอเคงั้นหนูไม่รบกวนแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ได้ได้ได้โอเคโอเคครับ
ค่ะ
โชคดี
อ่า
ขอให้ประสบความสำเร็จในการทำวิจัยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดินทางปลอดภัยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงกันไปอย่างนี้นานๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
การละครั้งหนึ่งนครพนม ในจวนผู้ว่าหลังเก่า ด้านหลัง มีบริการห้องน้ำเสร็จสรรพ ด้านหน้าคือแม่น้ำโขง
ประวัติจวนผู้ว่าราชการนครพนมหลังเก่าสร้างในปีพ.ศ. 2455 ถึง 2457 สมัยพระยาพนม
นครทัพ
นครานุรักษ์ อุ้ยนาครทัพผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมคนแรก
นครทัพ
ช่างควบคุมการก่อสร้างเป็นช่างชาวเยือนชื่อนายกูบาเจริญต่อมาพระยาพนม นครานุรักษ์อุ้ยนครทัพได้ขายอาคารหลังนี้ให้กับกระทรวงมหาดไทยเพื่อใช้เป็นที่พักของผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมตามหนังสือซื้อขายลงวันที่ 7 ตุลาคม
อ๋อในหลวงพระราชินีก็มาประทับที่นี่
2507 เป็นเงิน 20,000 บาท สิ่งก่อสร้างสำคัญประกอบด้วย 1 อาคารคอนกรีตเสริมเหล็กหลังคาทรงจั่ว 2 ชั้น จวนผู้ว่าราชการจังหวัด 1 หลัง 2 อาคารไม้ชั้นเดียวเรือนแถวบ้านพักเจ้าหน้าที่ 1 หลังและ 3 อาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชั้นเดียวโรงครัว 1 หลัง ลักษณะสถาปัตยกรรมจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่าเป็นสถาปัตยกรรมตะวันตกแบบโคโลเนียน สร้างหันหน้าไปทางทิศเหนือเข้าสู่แม่น้ำโขงด้วยวัสดุคอนกรีตเสริมเหล็ก 2 ชั้น ผังอาคารเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบ สมมาตรมีมุขตอนกลางเพื่อใช้เป็นทางเข้าโครงสร้างอาคารใช้ผนังและเสารับน้ำหนักหลังคาทรงจั่วมุงกระเบื้องเครื่องไม้ที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นไม้ตะเคียนทั้งหมด อาคารตกแต่งด้วยปูนบัวปูนปั้นรอบกรอบซุ้มโค้งเหนือประตูและหน้าต่างพื้นชั้นล่างปูด้วยกระเบื้องซีเมนต์ลายชั้นบนปูด้วยไม้กระดานเข้าลิ้นปัจจุบันปรับปรุงเป็นพิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเอกลักษณ์ของจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่าคือเป็นอาคารสถานที่ราชการแบบโคโลเนียนในภาคอีสาน ซึ่งนิยมกันในช่วงรัชกาลที่ 5 และ 6 ภายใต้แนวคิดสถาปัตยกรรมตะวันตก กรมศิลปากรประกาศขึ้นทะเบียนและกำหนดขอบเขตโบราณสถาน จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมในราชกิจจานุเบกษาวันที่ 22 สิงหาคม 2548 เนื้อที่ประมาณ 4 ไร่ 42.4 ตารางวาผู้ใดบุกรุกทำลายโบราณสถานมีความผิดตามกฎหมาย
เนอะ
ค่ะ
ใหญ่เก่าดีมากเลยอ่ะ
อายุค่ะแล้วนี่เทวดาอยู่ตรงนี้
เทวดา
มีนาทีเทพารักษ์อะ
เนาะ เปลี่ยนอารมณ์มาเอาใจ
แต่ใบใช่ไซเหรอ
คนอ่านประวัติหน่อยแกชอบต้นไม้มาก
อืม
โอ้ดีจังเลยทรงสวยเนาะ
ต้นใหญ่อืม แต่ที่ศาลาหน้าจวนนะ
นี่ ติดกระจวนผู้ว่ามีร้านอาหารชมจันทร์
เองขาหมูเยอรมันปลาราดพริก
จ้ะอ๋อ
ปลากระพง
แต่ไม่มีกุ้งอะไรที่ตัวเองว่าใช่ไหม
ปลานาอะไรเนี่ยปลาอะไร
ปานาติปาตา
ปูนึ่งไม่เอาไม่ใช่ทะเลแต่ปูนึ่งอะไร
ไม่ใช่ทะเลไม่ใช่
ฮะ นี่ไงทะเล
นู่นร้านอะไรร้านป้อมอะไรนั่นน่ะนั่นน่ะมีป้ายแดงๆอยู่นั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
ทำไมตัวเองตาดีจริง
เนี่ย นี่นั่นน่ะ
เออเนาะ นั่นข้าวผัดปูอาหารตามสั่งจากร้านป้อมอ่ะ
เหรอโอเค
นะ
แล้วเรือนริมโขง วันนี้ตอนเย็นๆโต๊ะริมโขงเต็มเลย เราไม่ได้เป็นคนออเดอร์ สั่งมาแล้วปลาเผาะผัดชา เนื้อมันอะคล้ายๆปลาสวายนะ นี่คือบ้านเรือนริมโขงที่เราเดินเล่นกันจ้า สวย เดินไปขึ้นที่ไหนก็ไม่รู้ร้อน
ร้อนมากเลยเหรอ
ใช่ เดินข้างบนนี่แหละ เดี๋ยวจะเจอร้านใน โมกุ
เมืองที่สุขที่สุดนะตัวเอง เมืองรองที่ต้องมา
จ้า โอ้เดินเย้ยฟ้าท้าแดด เดินมาหน้า หอนาฬิกา อนุอะไรเวียดนามอนุสรณ์ บอกว่า ที่น้องที่เขาเป็นผู้สืบทอดโฮจิมินห์น่ะนะ ไอหอนาฬิกาเนี้ยที่ว่าเป็นอนุสรณ์น่ะเป็นอนุสรณ์สำหรับคนลี้ภัยสงคราม ไม่ใช่ผู้ที่กอบกู้สงคราม โห เป็นไงนครพนมเขา ถึงเฟี้ยว วัยรุ่นเขาเข้ากัน โอ้ยมีทางรถไฟให้เดินลงแม่น้ำด้วย
ไปหลับได้เนี่ยยกผมตั้ง
มาดูเมนูค่ะ เมนูเอาอะไรฮะ ไม่มีไอติมหรอกแต่ว่าเมนูเนี้ย
สตรอเบอรี่โซดาค่ะหนูอ่ะ
ไหนอะ
นี่
อันนี้ละหนูว่าเอาอะไรคะ
หนูอะไรก็ได้ค่ะ
มีชาไต้หวันคลาสสิกเอาไหม
อะไรก็ได้ค่ะ
หรือว่า ชาไต้หวันพรีเมียมแล้วก็มีชาไทย
อืม
แล้วก็มี นมสดสตรอเบอรี่เราเอานี้ดีกว่า พ่อเอาชาใช่ไหมพ่อ
อืม
แล้วคืนนี้จะนอนหลับไหม
กินไหม
ของตัวเองนี้เนาะของตัวเองนี้นะ
จ้ะขอบคุณมาก
โชคดีอ๋อนี่ชาเขียวเนี่ย
ฝอยทองเหรอ
อืม
ฝอยทองกับอะไร
เขาบอกว่าขนมเปี๊ยะไส้ลาวา
อ๋อแล้วมันอ๋อคือฝอยทองนี่เป็นลาวาเหรอ
อืม
เฮ้ยเหมือนส้มเลยอ่ะ วันนี้มาร้านเด็ก
อืม
ๆที่พนม
เด็กๆก็ต้องวง
นครพนม
แตกต่าง
ดูไวดิ
เด็กๆก็ต้องวงแตกต่างป้ามาแย่งที่พวกหนูทำไม
ไม่แล้ววัยรุ่นเขาก็แนะนำเรามาไง อันเนื่องจากที่มาร้านนี้เนื่องจากว่า
กินอาหารเผ็ด
เรา เรา
ณร้านริม
ไปนั่ งกินอาหารที่ร้าน เรือนริมโขง
เรือนริมน้ำเรือนริมโขง
เรือนริมน้ำมาถูกแล้ว
แล้วเขาก็บอกว่าให้มากินที่ร้านนี้
อืม
เมื่อกี้เราก็บอกเขาว่าร้านนั้นแนะนำมาเขาบอกขอบคุณค่ะ
อ๋อ
บอกเราหาของหวานกินไม่ได้
อืม
อืม ตรงนี้แหละที่เขาทำเป็นถนนคนเดินนครพนม แม่ค้ากำลังมาเอาของลงจับจอง สถานที่ขายของกันอยู่หน้าหอนาฬิกา นี่วัวเขากินแม่น้ำโขง เวทเอาแมกนัม ของเราเอาที่น้องเขาพูดว่าถั่วดำอะไรเมื่อกี้
มีถั่วดำมีรวมมิตรครับผมมีทุเรียน
ครับเอาถั่วดำ
เอาถั่วดำนะครับผม
ครับ
นะนอนนี่นะ
จ้า เวลคัมเดินเดินเล่นอยู่ก็มีไอศครีมมาให้กินสมใจนึก
เดี๋ยวผมใส่กันหยดให้นะ
แล้วโอ้ดีจุง
นี่ครับผม
เวทรับไปให้ด้วยค่ะ
ครับผมดึงเลยครับผม
มีใส่กันหยดด้วยน่ารัก
ของตัวเองหมดสิทธิ์นะตัวเองมีกรอบแล้ว
มีก็ได้ทิชชู่น้องใส่ทิชชู่ให้อะพี่ดู
อันนี้ขนมไว้ทานเล่นครับผม
ทั้งหมด ขอบคุณค่ะทั้งหมด
โอเค
ทานได้ครับผมทั้งหมด
เท่าไหร่
เหลืออีกอันหนึง
โอ้ยของเวทอีกอันหนึ่งของแมกนัมอีกอันหนึ่ง
เอาแมกนัมมาเป็นวานิลาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ช็อกโกแลตดีกว่า
ช็อกโกแลตนะครับผม
ใส่เป่าไว้
ภาษา
เยลลี่เยลลี่
ภาษาญี่ปุ่น
ทานเลยใส่กันหยดเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้สองอันนี้40 40 40 58 บาทครับ
ไหม
ขอบคุณมากครับผ
ค่ะโชคดีค่ะ
ม ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยถูกหวยนะครับ
ครับขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
เย่แมกโนเลีย
เย่ ปิ้
วิตามินซีจ้า
งปิ้งปิ้ง
เสร็จแล้วเยนี่ยังดึงไม่จบ
มันต้องหมุนขึ้นมาเหรอ
นี่แบบนี้ให้มันอ่อนก่อน
เฮ้ย
แล้วก็ปิ้นมันออกมาเฮ้ย
เฮ้ยกินไอติมที่ริมแม่น้ำโขง
ไอติมทุกเย็นเลย โอเค
แมคโนเลียไอศครีมอารมณ์ดี เป็นไงสูงอุ้ยนี่เขาเป็นห้องอาหารของอะไรอ่ะเพื่อน
เมื่อวานเราไม่รู้ว่าตรงนี้มีห้องอาหารเราก็เดินมากิน
อ๋อนปข นปข
อืมเหรอ
เนี่ยมีเรือแสดงว่าด้านนี้คือนปขไง
เรือเมื่อกี้บอก ศูนย์ราชการ
ใช่ มีสะพานลงนั่นไง
โอ้โหมีแค่บันไดไปลงลึกเลยพ่อ
โอ้ยข้างล่างมีแพ
ธงชาติไทย
เสิร์ฟอาหารในเรือ ในแพ
จริงเหรอ
นั่นไง
ต้องเดินลงไปกินเลยหนูเว้ย
นู่นไงใช่แล้วก็เดินลงไปเสิร์ฟนั่นไงบันไดนั่นน่ะ นู่นบันไดทางนู้นเห็นไหมเนี่ยแล้วก็ต่อลงไปนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ จากบกถึงพื้นเลย เดินมาดีตัวเองนิดเดียวตา โอเค นี่ไป เจ้าของเดินถึงไหนแล้ว อุ้ยหลงกับเจ้าของเหรอ มาได้ไงอ่ะเจ้าของอยู่ไหน นั่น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  ข้ามมาสองคนนั่นนั่นนั่นใช่จริงๆด้วยเขาเพื่อนกัน เห็นเพื่อนแล้ว ตาร้อน จบกันที่คาเฟ่เดอโขงละกัน แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะที่มาเดินเล่นด้วยกัน